ครับแล้วก็ล้อนี่ครับถอยมาครับ นะหางเรานะครับ อันนี้หางที่จะมาใส่นะครับ ไปแล้วครับผม ตู้ลำไยเรานะครับ ป่าเราก็ไปตัดหางเปล่า ไว้ที่นี่นะครับเอาแต่หัวเปล่ากลับนะครับ โอเคไปกันเลยตอนนี้เราก็ถอยเข้า ที่ตัดหางเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เตรียมปั่นหางนะครับ หางจอดเต็มเลยนะครับ นี่ลุงก็จะมาถอยเข้าด้วยนะครับ ข้ามมาพร้อมกัน เวลาว่างครับรอตู้ครับ ทำที่วางตู้เย็นครับผม ทำสองช่องครับตอนนี้เสร็จไปช่องนะครับเนี่ย นะครับตู้เย็นนะครับ ช่างส่วนตัวนะครับผม ทำอยู่ที่บ้านนะครับวัด เชื่อมเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาพ่นสีนะครับ มา ต้องหาที่มัดก่อนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผสมสีครับ ขั้นตอนมาผสมสีครับใส่กานี่ครับ กาแล้วก็เราต่อลมจากนี่นะครับ รถนะครับ มาผสมสีนะครับ เนี่ยเราก็ต้องคนสี นี่ก่อนนะครับ เป็นสีเคลือบเงานะครับ นี่นะครับ แล้วก็เทใส่อันนี้นะครับ ผมผสมไว้เรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยนะครับใส่ เนี่ย แล้วก็เดี๋ยวเราใส่ ในกาพ่นนะครับ ใส่พอประมาณ ครับ ประมาณนี้ครับ ทำเป็นทุกอย่างครับแต่ไม่เก่งสักอย่างนะครับผม ใส่ก๊าซเสร็จนะครับแล้วก็มาพ่นกันเลยครับผม ตีลมหมดนะครับ ต้องสตาร์ทเครื่องครับผม
ครับแล้วเราก็มาถึงขั้นตอนการติดตั้งนะครับ ลักษณะการติดตั้งนะครับเราจะ เกาะไว้ เนี่ยนะ เกาะไว้ ใช้เกาะไว้ครับ เราจะไม่มีการเชื่อม เพื่อจะไม่หางเสียหายนะครับ อันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่เราจะใส่น้ำแข็ง ตู้เย็นเก่า เอาไว้ใส่เสบียงเวลาเราไปอยู่ตามโรงหรือตามสถานที่ ที่ไม่มีร้านค้าขายครับ ที่ไม่มีข้าวขายให้เรากินนะครับเราก็ทำการหุงกินเอง อีกอย่างหนึ่งเวลาเราหุงกินเองนะครับจะทำให้อาหาร ถูกปากเราด้วยนะครับ
กำลังทำถนนอยู่ด้วยพอดีเลย จากการ ห้วยไร่มานะครับ บ้านนาแยกบ้านนาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูการระเบิดยางกันนะครับผม ขณะนี้ก็นอนรอมา2 คืนแล้วนะครับ รอต่อคิวเข้า